สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องkohtongคนล่าฝันนะครับ ทางเพจ Facebook แล้วก็ทางช่อง YouTube นะครับ คลิปนี้จะให้ ดูการออกตัวนะครับ กับบ่อดินนุ่มๆนะครับ มา ดูพี่หลงคันนี้จะรอดไหม โอ้ เสียงเครื่องมันจะไปแล้วล่ะพี่ แรงอยู่นะครับ รอบมันได้นะครับ เห็นไหมไต่ขึ้นไปแล้ว เนิบๆนุ่มๆไปเรื่อยๆนะครับ มา ฝั่งนี้จะเป็นเจ้าฮีโน่ FM นะครับ ไป ฝั่งโน้นดินจะแข็งกว่านะครับ เอา เสียจังหวะหน่อยหนึ่งนะครับ มีรถขวางทางอยู่ ต้องใจร่มๆนะครับรถเยอะอย่างนี้ ให้เจ้ายูดีลงมาก่อนนะครับ ใช้รถขุด2คันนะครับ ไปแล้วเจ้า FM รอดไม่รอด โอ้ย ไปนะครับรถค่อนข้างจะเยอะนะครับ ตักไม่ทัน มันจะมีจุดชันจนจุดทางออกหน่อยหนึ่งนะครับ เห็นนะ มารอดูเจ้านิสสันนะครับ มาดูนิสสันคันนี้ จะออกตัวเป็นยังไงบ้างรอดไม่รอดเดี๋ยวเรามารอชมกันนะครับ รถขุดฝั่งนู้นจะเป็นโกเปโก้ SK 200นะครับ 200ฝั่งนี้จะเป็นดิเวลอน เทียบกันให้เห็นจะๆเลยนะครับใครจะไวหรือว่าใครจะช้ากัน รอสักครู่นะครับจะเต็มแล้ว จะเสียดากไหม อันนี้เปิดบ่อใหม่นะครับ เพิ่งจะเริ่มวิ่งวันนี้วันแรกนะครับ ลอกพวกหน้าดินเหนียวไปก่อนนะครับหน้าดินเปียกๆออกก่อน ฝั่งนู้นจะเป็นการโยนดินนะครับ มีแมคโครอยู่4ตัวโยนดินต่อกันอยู่ฝั่งนู้นไกลๆ มาเดี๋ยวเรามาชมความแรงของ เจ้านิสสันนะครับ รอดเฉยอ่ะ โอ้ดูทางทรมานรถเลยลูกพี่ ทีมงานทรมานรถนะ มา ให้สัญญาณปล่อยตัวแล้ว โอ้ยเหมือนจะหมดเหมือนจะหมด หมดไหม ไม่หมดนะ รอบมันได้นะ รอบมันได้นะครับ โอ้ทรมานรถแต่ละพี่ ก็เห็นใจนะครับ ทางนุ่มๆนี้มันหมดไปกับค่าน้ำมันเยอะนะครับ เขาออกได้ทางเดียวนะครับรถจะออกกันอยู่ตรงทางลงตรงนี้นะครับ เห็นไหม10 ล้อจะเป็นรถร่วมทั้งหมดนะครับรถขุดจะเป็นรถบริษัท ภายใต้สังกัดไบโอพลังไทยนะครับ ใครแรงๆมาฝั่งนี้เลยครับ ใครมั่นใจว่าตัวเองแรงลงมาฝั่งนี้เลย มาชมความแรงพี่ร็อกนางฟ้านะครับ มา อีซูร็อกกี้กับมิตซู ฟุโซ่นะครับ ใครจะแรงกว่ากัน ตักคู่กันนะครับ รถใครไม่แรงคือฝั่งนี้จบข่าวเลยนะ ร่องลึกมากนะครับ ติดคานหน้าแล้วนะครับ เห็นไหม ร่องล้อนี่ลึกเลยนะครับ จะแขวนอกไหมคอยดูเจ้าร็อกกี้คันนี้นะครับ คอยดูพลังร็อกกี้นะครับ จะรอดหรือไม่รอด เดี๋ยวเรามา ร่วมให้กำลังใจเจ้าร็อกคันนี้นะครับ รอดหรือไม่รอด เดี๋ยวรู้กัน น่าจะอีกบุ้งกี๋หนึ่งนี่แหละ ไป ยัง แถมหน่อย ลูกพี่บอกว่าแถมหน่อย มา พุโซออกไปแล้ว มา ตามด้วยพี่ร็อกครับ ตามตูดกันไปเลยครับ โอ้ย หมดไหม เหมือนจะหมด เหมือนจะหมดแต่ไม่หมดนะครับ ตามตูดกันไปแล้ว เสียงลั่นบ่อแล้ว อ่ะ เดี๋ยวมาตามต่อคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ